ที่ประเทศอังกฤษนะกับสกอตแลนด์ ก็มีชาวบ้าน จำนวนไม่น้อยนะ ยังชีพด้วยการ เลี้ยงแกะนะ เพราะฝรั่งนี่เขากินเนื้อแกะกัน และแกะที่เขาเลี้ยงเป็นฝูงเนี่ย เขาก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะ ไม่ได้ขังไว้ในกรง คราวนี้ปัญหาคือว่าในธรรมชาติเนี่ย มันก็มี ศัตรูนะ ที่ เป็นอันตรายต่อ ฝูงแกะนะโดยเฉพาะ ลูกแกะนะที่เพิ่งคลอดหรือตัวเล็กๆ ศัตรูที่ว่านี่ก็คือ หมาจิ้งจอกนะหมาป่า ในอังกฤษเนี่ยนะ ป่าเนี่ยมันก็เรียกว่า มีสิงสารสัตว์เยอะนะ อย่าว่าแต่ ในชนบทเลยแม้กระทั่งในเมืองอย่างลอนดอนนี่ก็มีบางทีก็มีคนเห็น หมาป่าหมาจิ้งจอกบางทีก็เห็นหมี เพราะว่าเขา อนุรักษ์ธรรมชาติไว้ นะ แม้กระทั่งป่าก็นี่ก็สามารถจะ อยู่ติดเมืองได้ยิ่งชนบทไกลๆนี่ สิงสารสัตว์ก็เยอะ แล้วพวก หมาป่าหมาจิ้งจอกนี่ก็ ชอบมา กินลูกแกะนี่เป็นอาหาร นั้นทำยังไงนะ ฝรั่งเขาก็เลย เลี้ยงหมานะ เป็นหมาที่ฝึกเอาไว้โดยเฉพาะเลย เป็นหมาเฝ้าแกะนะ หมานี่ก็ทำหน้าที่ไล่นะ เวลามีหมาป่า หมาจิ้งจอกมา ด้อมด้อมมองมอง นะ แถวนั้นเนี่ยนะ หมาพวกนี้มันก็จะไวนะได้กลิ่นมันก็จะไปไล่ ก็ทำให้ แกะเนี่ยรวมทั้งลูกแกะนี่ปลอดภัย นะ แต่ตอนหลังมันมีปัญหาเกิดขึ้น มี ศัตรูตัวใหม่ชนิดใหม่เกิดขึ้นนะ อันนี้คือ นกอินทรีนะอินทรีทะเล ซึ่งเดิมก็ในบางแห่งก็สูญพันธุ์ไปแล้วนะอย่างในสกอตแลนด์นี่ นกอินทรีทะเลก็สูญพันธุ์ไป หรือเกือบสูญพันธุ์นะ แต่ตอนหลังเขาก็พยายามฟื้นฟูอนุรักษ์นะ นกอินทรีทะเลก็กลับมา นกอินทรีทะเลเนี่ยตัวมันใหญ่นะเวลามันกางปีกเนี่ย ยาวเนี่ย เกือบสองเมตรครึ่งนะ ตัวมันใหญ่และแข็งแรงมาก และต่อมามันก็รู้นะว่าแกะเนี่ยนะโดยเฉพาะลูกแกะเนี่ยเป็นอาหาร ที่ ง่ายมากสำหรับมัน มันก็มาโฉบกินนะโฉบเอาลูกแกะหรือบางทีก็แกะตัว รุ่นกระทงเนี่ย ไปเป็นอาหาร อันนี้หมาเนี่ยที่เขา ฝึกมาเนี่ย เขาฝึกมาเฉพาะ ไล่พวกหมาป่าพวกหมาจิ้งจอก แต่คราวนี้พอมามี ศัตรูตัวใหม่เกิดขึ้นเนี่ย ก็มีคำถามว่าทำยังไงนะจะให้หมาเนี่ย พวกนี้เนี่ย รู้ว่า อินทรีเนี่ยนะเป็นอันตราย แล้วก็ไวนะเวลาเห็นมันเนี่ย บินมาเนี่ยนะ ยังไม่ทันจะโฉบ นะ จิกลูกแกะเลยนี่หมานี่ก็ต้องสามารถจะเห่าไล่ พวกนกอินทรีได้ แล้วก็มีคนหนึ่งเขาก็ใช้วิธีการสอนนะ สอนหมาแต่ก่อนก็ใช้โดรนนะใช้โดรน แล้วก็ติดรูปอินทรีคอยบินโฉบไปโฉบมา แต่ว่าวิธีนี้สอนหมาก็ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะเพราะว่าโดรนเนี่ยมันไม่เหมือน นกอินทรีนะของจริงนะ ก็เลยมีคนเอาเนี่ย เอาเหยี่ยวนะ ฝึกเหยี่ยวจนเชื่องเลยนะ แล้วเอามา สอนหมา ปกติเหยี่ยวเนี่ยนะมันก็ ตัวมันก็พอๆกับอินทรีนะตัวย่อมกว่าแล้วก็ ถ้าเป็น เหยี่ยวป่าเนี่ยมันก็ ก็เอาพวกลูกแกะเป็นอาหารเหมือนกันนะ แต่ว่าเหยี่ยวที่เขาเอามาฝึกหมานี่ เป็นเหยี่ยวที่เชื่องแล้ว ก็มาฝึกนะ ให้มันบินว่อนอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็ทำท่าจะโฉบลงมา แล้วก็สอนหมาว่าเนี่ยถ้ามันมี สัตว์รูปร่างแบบนี้เนี่ย บินว่อนอยู่บนฟ้านี่เนี่ย ให้จับตาดูให้ดีถ้ามันบินลงมาโฉบนี่ต้องขับไล่มาไปนะ ก็อาศัยเหยี่ยวนี่แหละเป็นครูนะ รวมทั้ง สอนให้เหยี่ยวเนี่ยลองขยิบขย่ำนะ ขย่ำซากสัตว์ ให้หมาดูนะให้หมารู้ว่าเนี่ย ไอสัตว์หน้าตาแบบนี้เนี่ยนะ มันกินแกะนะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้มัน มาอยู่ใกล้ๆนะ ให้รู้ว่าเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อแกะ คือถ้าไม่สอนแบบนี้นี่หมาไม่รู้นะหมามันก็คิดแต่จะไล่หมาป่าอย่างเดียว แต่ว่ามันไม่เห็นว่าไอ้นกอินทรีนี่เป็นภัย ก็ต้องอาศัย เหยี่ยวนี่แหละนะซึ่งเป็น เหมือนกับอินทรีรุ่นน้องนะหรือว่าเป็นน้องๆอินทรีเนี่ย มาสอน ให้หมาเนี่ยรู้ว่าเนี่ย ไอสัตว์หน้าตาแบบนี้นี่นะ น่ากลัวนะเจ้ามีหน้าที่จะต้องขับไล่มันเพราะว่า ไม่งั้นมัน กินแกะของเจ้าเนี่ยเป็นอาหาร เพราะว่าได้ผลนะ หมานี่ พอนกเหยี่ยวเนี่ยสอนมันไม่นานมันก็รู้แล้ว รู้หน้าที่แล้ว รู้ว่า ไอ้สัตว์ที่มีปีกแบบนี้นี่มันอันตราย เพราะนั้นเวลามีนกอินทรี บินหรือ โฉบมาเนี่ย หมานี่มันไม่ยอมเลยนะ แต่ก่อนมันก็เฉยนะแต่ตอนนี้มันไม่ยอมแล้วมันจะวิ่ง นะวิ่งไล่เห่า นะ แต่ก็ หมาส่วนใหญ่ก็ไม่รอนะให้นกอินทรีโฉบลงมานะ แค่มันบินลอย อยู่บนฟ้านี่หมานี่ก็จับจ้องมองแล้ว เรื่องนี้ก็ฉลาดนะ เอา เอาเหยี่ยวเนี่ยซึ่งเป็นศัตรู ของแพะเนี่ยของแกะเนี่ย เอามาสอนเพื่อ ป้องกันนะฝูงแกะนะ ไอ้สิ่งที่มันเป็นภัยเนี่ย บางทีก็เอามาใช้ประโยชน์ได้นะเพื่อปกป้อง นะ สิ่งที่เรา เ, เห็นว่าเป็นอันตราย นะ มาดูเนี่ยในใจเราเนี่ยนะ สิ่งที่เป็นอันตรายต่อใจเราคือกิเลสนะคืออารมณ์อกุศล นะ ไอ้พวกนี้เนี่ยนะ ถ้าเรา รู้จักใช้มันนะหรือใช้มันดีๆนะมันก็เป็นประโยชน์นะ เอากิเลสมาสอนใจนะ ว่า กิเลสเนี่ยมันมีโทษอย่างไรบ้าง เวลามี อารมณ์อกุศลเนี่ยเช่นความโกรธ ความเศร้าความเกลียดเนี่ยความโลภเนี่ย ไอ้พวกนี้เนี่ย มันนำมาสอนใจได้นะ สอนใจให้เห็นว่า มันเป็นโทษอย่างไรนะ เช่นความโกรธเนี่ยมันทำให้จิตใจรุ่มร้อนอย่างไร ในแง่หนึ่งก็ทำให้คนได้รู้ว่าเนี่ยเวลาคนอื่นโกรธนี่เขาทุกข์อย่างไรบ้างเวลาคนอื่นเขาเศร้าเขาทุกข์อย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราอย่าไปทำให้เขาโกรธอย่าทำให้เขาเศร้า หรือว่า สอนตัวเองด้วยนะว่าเนี่ยไออารมณ์พวกนี้เนี่ยเป็นโทษอย่างไร แล้วก็จะได้ รักษาใจให้อยู่ห่าง แต่ว่าไปเนี่ย กิเลสพวกนี้เนี่ยหรืออารมณ์พวกนี้มันสามารถจะสอนใจให้เห็นคุณค่าของสติ หรือว่าฝึกสติก็ได้นะ เอามาฝึกสติให้มารู้ทันอารมณ์พวกนี้เพื่อที่จะได้ สติได้ขับไล่หรือว่า ปกป้องใจไม่ให้อารมณ์พวกนี้มาครอบงำ หรือว่ามาบีบคั้น สติเราเนี่ยนะหลวงพ่อเห็นนะใช่ว่าเป็นนักศึกษานะสตินี่คือนักศึกษา แล้วมันสามารถจะเรียนรู้ได้นะแม้กระทั่งจากกิเลสจากอารมณ์อกุศล เรียนรู้เพื่ออะไรเรียนรู้เพื่อที่จะได้รู้เท่าทัน นะ พอมีกิเลสเกิดขึ้นก็เอามาใช้สอนสติ สอนจิต ให้มีสติรู้ทัน จะได้ ปกป้องใจไม่ให้อารมณ์พวกนี้เข้ามาครอบงำหรือถ้าเรียกภาษาชาวบ้านคือขับไล่มันออกไป แต่จริงๆไม่ต้องขับไล่นะแค่รู้ทันนี่มันก็เพ่นละ เหมือนกับหมานี่ พอมันเห่า นกอินทรีนกอินทรีก็ไปแล้วนะ ไม่มาต่อแยด้วยเพราะว่ารู้ทันซะแล้ว งั้นเราก็ต้องรู้จักใช้สิ่งที่ ดูเหมือนเป็นโทษนะให้มันเป็นคุณ สิ่งที่เป็นโทษต่อใจก็สามารถฝึกให้เป็นคุณต่อใจได้เหมือนกับ สัตว์ที่เป็นโทษต่อแกะนี่ก็มาสอนเพื่อปกป้องแกะให้ปลอดภัยได้ เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สามสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กล่าวมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวันตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย มีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด